ปวดหัวมากมันจะแบบ มันจะระเบิดหัวจะระเบิดอะ ตัวร้อนปะวะ มันเหมือนไฟลุกอยู่บนหัว ไม่ไหวแล้วอะมันแบบโอ๊ย สวัสดีนะทุกคนเพิ่งตื่นเลยวันนี้ก็บอลก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ <coughs> การย้อมสีผมครั้งแรกของน้องบอลเลยวันนี้จะออกเป็นสีแบบบอลเทานะเราก็จะไปเลือกกันที่ร้านนะคะแต่ตอนนี้บอลยังไม่ได้ซื้อมาก็แบบตื่นเต้นมากไม่มันเป็น วันปิดเทอมของน้องบอลด้วยก็เป็นช่วงโควิดก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็มาทำคลิปย้อมผมกันนะคะนี่จะให้พี่มาทำให้นะคะคือคนนี้ ขอขึ้นให้คนนี้นะขึ้นให้ตรงนี้เลย ก็เขาจะทำให้ ตอนแรกบอลจะทำเองเขาบอก เนี่ยมันจะติดไหมแต่วันนี้นะคะน้องปาล์มก็ไม่มานะเพราะว่าน้องปาล์มอ่ะติดธุระอยู่ค่ะวันนี้บอลก็เลยมาคนเดียวแต่ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องบอลด้วยกับน้องปาล์มด้วยนะคะไปดูกันเลยดีกว่าแต่วันนี้เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะเดี๋ยวเสื้อเราเลอะ <laughs> ไปดูกันเลยนะคะเราก็ต้องมากดเงินก่อนเพราะว่าเราจะไปซื้อที่กัดผมนะคะเพราะว่าที่กัดผมเราไม่มีค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้แล้ว งบประมาณไม่เกิน 200 บาทนะคะในการย้อมสีผมในครั้งนี้ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเรากัด2รอบนะคือเราซื้อมา2กล่อง130 บาทค่ะ ไปกันเลยไปลุยกันเลยค่ะ ทุกคนเราซื้อมาแล้วนะกัดมา2กล่องแล้วก็ย้อมสีผม1กล่องนะคะก็จะเป็นสีนี้นะ สีนี้เบอร์ของ Pixel นะคะเบอร์16ที่กัดเขาบอกหนูเขาไปถามเขามาเขาบอกว่าต้องกัดเป็นสีขาวเลยต้องกัด2รอบอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะแบบจะเห็นสีได้เห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยนี่นะคะ ซื้อของอันนี้มา นี่เขาบอกว่าครีมฟอกสีผมขาวค่ะนี่ นะคะแต่ว่า1กล่องจะพอปะ ฉันว่าต้องมี1กล่อง นี่นะคะแล้วก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาถ่ายมาทำกันเลยค่ะ นี่นะ บีบไปเลย บีบไปเลยอุ้ยทำไมเป็นสีฟ้าอ่ะ ยังไม่แนะนำช่องเลย ให้ดู นี่
ให้จำไว้นะคะว่าตอนนี้ผมสีดำอยู่ มันจะเป็นสีแบบสีทองสีขาวคอยดูกันค่ะ
ต้องการคนนะคะ คนให้มันแบบบดๆยั่วๆ
มาแล้วนะคะเริ่มทำกันได้เลย
ไม่ต้องทำใส่ข้างล่างเหรอ อยากถามหน่อยช่างกินอะไรมา ทำไมอ้วนกินเหมือนที่ย้อมขนขาเลยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยววันไหนจะมาย้อมขนขาให้ดูนะคะ โอ้
เจ็บเหรอ
ไม่ ซ้อมไว้ก่อนดูสิ มันตอนนี้ความรู้สึกนะคะมันก็จะแบบว่ากัดมันกัดอ่ะมันแบบแสบๆอ่ะตอนนี้ก็
ก็เพิ่งจะออกเนี่ย
หมดไปครึ่งก็หมดไปครึ่งหัวแล้วนะ
ก็ใส่ถุงมือเนี่ย
ดูสิยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ
มันชอบพูดใจหายว่ะ
น่าจะกล่องเดียวพออุ๊ยแสบมากอ่ะ สีเริ่มหมดแล้วแม่ เลิศเลิศ
ที่ใบเนี่ยอยู่
อุ๊ย แกล้งเหรอ อ๋อ ชอบแกล้งค่ะ พี่น้องชอบแกล้งกันค่ะ
นะคะทุกคนมันเหม็นมากมันเหมือนแบบ กินแบบเฮ้ยอะไรอะกินแบบยังไงอะเหมือนอะไรอะพี่ต่าย อะไรกัน
เราจะทนนะคะ
เขาบอกว่าทนเป็นคนสวย ก็ต้องทน เลิศเลิศเลิศ เลิศ นี่นะคะทุกคนก็จะออกสีแล้วนะเอาเป็นสีแบบสีทองน้ำตาลแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนี่ข้างล่างก็ออกแล้วข้างล่างแล้ว
นี่นะทุกคนออกมาแล้วค่ะนี่นะคะปลายไม่ค่อยออกอะ เราก็ต้องกัดอีกรอบ
ฟาดอีกรอบ อีกหนึ่งรอบนะคะในการกัด
นี่นะคะทุกคนเรากัดเสร็จแล้วนะเรียบร้อยดูกันไหม1 2 3นี่ดูสิ กัดเสร็จแล้วนะเรียบร้อยต่อไปนะคะเราก็จะมาทำสี จะทำสีนี้เลย สีออกบอลเทานะนี่เราทำประมาณเกือบกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย3 ชั่วโมงแล้วกว่าจะนั่งรอกัดอีกนี่นะคะไปดูกันเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วจะว้าไป ว้าไปเลยจ้า
ทุกคนเสร็จไปแล้วนะ ตอนนี้มันแบบว่าน้ำตาจะไหลอ่ะ มันเหมือนไฟลุกอ่ะ มันเหมือนไฟลุกอยู่บนหัวอะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ มันแบบโอ๊ย
ปวดหัวมากมันจะแบบ มันจะระเบิดหัวจะระเบิดอ่ะตัวร้อนปะวะ มันไม่ร้อนเนี่ย โอ๊ยห้ามอยู่นิ่งไม่ไหวแล้วหัวร้อน เต้นเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็จะไปทำการล้างสีผมนะดูสิสีมันออกแบบว่าบลอนๆอุ้ยสีสวยอยู่ด้วย เสร็จแล้วนะทุกคนอยากดูกันไหมคะ1 2 3นี่ก็จะเป็นสีนี้นะบอกก็ไปอาบน้ำมาด้วยทีเดียวเลย เราก็จะมาเป่าบันไดกันนะคะ
นี่นะทุกคน ออกไหมอ่ะ ก็สวยอยู่นะ
โอเคเราก็มาแค่นี้นะบ๊ายบาย ทุกคน เราก็จะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ามันออกมาสีแบบว่ามันไม่สวยอ่ะมันก็สวยแหละแต่แบบว่ามันไม่ค่อยแบบสมใจบอลเท่าไหร่ก็จะมากัดอีกรอบนะกัดแค่ปลายเขาบอกว่ากัดแค่ปลายแล้วก็ แม่บอลก็ซื้อแม่สีมาจะมาดูกันว่าเป็นสีอะไร ยี่ห้อเดียวกัน เราก็จะมารอดูกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร ไปชม เสร็จกันแล้วนะคะทุกคนกับ การทำโอ๊ยบอกการทำผมที่แสนจะเหนื่อยมาทั้งวันเลย ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะก่อนจะทำอะไรเสร็จก็4 ทุ่มพอดี ไอเหนื่อยมาก ไอเหนื่อยมากโกก2 รอบกับ3 รอบนะครับรวมเป็น5 รอบหัวระบมมาก มาดูกันเลยนะคะ1 2 3ก็เป็นสิ่งนี้นะคะ ชอบมากแบบ โกกครั้งหนึ่งก็แบบว่าให้มันสตรอเบอรี่ไปเลยนะ กดไลค์ให้พรด้วยนะ บอลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทำ vlog ต่อไป ถ้ามีคนกดไลค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อุ้ยกูต้องทำคลิปต่อไปให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยวันนี้บอลก็มาแค่นี้เนาะแต่บอกก่อนว่ามันออกเป็นสีเทานะ เทาทองทองนิดนึง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ให้กับคลิปน้องบอลด้วยก็จะทำคลิปต่อไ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 ปนะคะบ๊ายบาย
Don't knock.